สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามโค้งสุดท้ายของช่างนุ หรือว่าของผมเองนะครับ ซึ่งเมื่อคืนก็ได้ฝันดีนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เลยว่าจะเอาตัวเลขแนวทางนะครับ แล้วก็ฝันเมื่อคืนกับปรากฏว่ามีคนมาบอกเลขนำสำหรับนะครับมื้อนี้ก็เลยว่าจะเอามาฝาก ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ผมสำหรับนะครับพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันหวยออกแล้วนะครับ ผมซึ่งฝันก็ฝันคืนนะครับ วันที่สิบสี่เนาะสำหรับวันนี้ก็วันที่สิบห้ากับเรื่องราวความฝันนะครับ ผมถือว่าในรอบนี้และกันในโค้งสุดท้ายก็ถือว่าเลขนะครับ ผมว่าสิตรงกันบ่กับโค้งแรก และก็โค้งที่สองนะครับ ผมสำหรับความฝันนะครับ ผมของช่างนุนะครับ ผมจะได้ฝันไปนะครับ ปรากฏว่าในความฝันนั้น ผมนั่นนะครับคล้ายๆว่าไปอยู่เบิ่งจังนึงก็คือว่าในในป่านะครับ แต่เป็นเดินป่าหรือว่าเดินทงหน้าประมาณนี้นะครับ ผมปรากฏว่าพ่อไปหอดแล้วนั่นก็ปรากฏว่ามันก็มีคนนะครับ มีคนแล้วก็เห็นเด็กน้อยผู้หนึงนะครับ มันยืนมันยืนอยู่แรกๆมันไห้มันไห้ผมก็เลยแนมเบิ่งว่าเอ้าเด็กน้อยแม่มันไปไสแม่มันไปไสหรือว่ามานำผู้ใดคล้ายๆว่าเบิ่งจังนึงคือเปรียบเสมือนว่าหม่องเดินในป่าหรือว่าเดินเดินในป่านั่นมันเป็นทุ่งนาเนาะนะครับ ผมเป็นทุ่งนาล่ะเป็นเดินเป็นหยังเนี่ยแล้วก็เห็นเห็นผู้เฒ่าเห็นก็ปรากฏว่าเห็นผู้เฒ่าแล้วก็กับเด็กน้อยนั่นล่ะกับผู้ใหญ่ก็ประมาณ สามสี่ คนนี่แหละแต่เขาก็คือจังเขาเฮ็ดอีหยังก็บ่รับบ่ฮู้คือกันนะครับ ในความฝันนั่นแต่นะครับ ผมเด็กน้อยมันยืนไห้แล้วก็บ่มีคนเอาบัดนี้พอบ่มีคนเอาแล้วผมก็เลยย่างเข้าไปเนาะรีโตนเนาะเพราะว่าเห็นเด็กน้อยมันยืนไห้เป็นหยังมันคือไห้ก็เลยย่างเข้าไปพอเข้าไปหาก็เลยไปอุ้มพออุ้มแล้วปรากฏว่ามันคือมันกำลังขี่นะครับเด็กน้อยมันกำลังขี่มันก็เลยไห้มันคือสิเจ็บท้องปวดท้องนะครับ ผมก็เลยอุ้มอุ้มผาดบาปรากฏว่าก็ได้กินเนาะได้กินก็เลยว่าโอ้มันไห้ก็ย้อนว่ามันมันปวดท้องมันปวดขี้นะครับบาดนี้พอมันมันเห็นผู้ใหญ่มาอุ้มแล้วมันมันก็ยิ้มมันก็ยิ้มบาดนี้พอยิ้มแล้วปรากฏว่ามันก็บ่ไห้แต่มันหันขี้ออกบาดนี้ผมก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดจังไดล่ะผู้มันมานำผู้ใดล่ะเด็กน้อยผู้นี้เป็นลูกผู้ใดหรือว่าแม่มันไปทางใดผมก็เลยเอ้าถอดมันก็ใส่แพมเพิร์สเนาะครับเนาะมันใส่แพมเพิร์สแล้วก็มีกางเกงผมก็เลยว่าเอ้ารีโตนเด็กน้อยก็เลยว่าสิเอาถอดแพมเพิร์สออกแล้วก็หาผ้าหาหยังมาเช็ดให้มันแต่ปรากฏว่านะครับพอดีบัดนี้แม่มันหลายอย่างมากกับผ้าผาดบาเนาะผ้าขนหนูนั่นผาดบามากก็เลยว่าเอ้าพอดีละเอาเอาลูกไปล้างดากล้างหยังผมก็เลยถอดกางเกงเด็กน้อยออกแล้วก็ รื้อแพมเพิร์สเนาะดึงแพมเพิร์สแล้วก็ลูดขี้ออกปรากฏว่าบัดนี้ขี้มันหลายเนาะขี้เด็กน้อยมันเป็นขี้เหลวนะครับ ปรากฏว่า ขี้นั่นติดเต็มมือนะครับ ติดเต็มมือเลยก็เลยเอ้ากะบ่เป็นหยังเนาะคำว่าอ่าขี้เด็กน้อยว่าซั่นก็เลยบ่ได้รังเกียจหยังดอก เพราะมันติดติดเต็มมือเลยนะครับ ผมบัดนี้ก็เลย แม่มันก็เลยเอาผ้านั่นมาเช็ดเช็ดดาก ลูบออกให้ก็เลยว่าเอาสิไปหาย่างไปหาไปล้างดากล้างหยัง นะครับ ผม ย่างดากล้างหยังบัดนี้ผมก็เลยย่างไปไปคล้ายๆว่ามันเป็นคือจังทางไปหน้านี่แหละครับทางน้อยๆทางน้อยๆแล้วก็แนมไปหน้าแล้วคือจังคล้ายๆว่าด้านหน้ามันคือสิมีสระมีหยังนะ ก็เลยว่าสิพากันนั่นไปล้างมือล้างหยังพอปรากฏแล้วย่างไป พอย่างไปแล้วปรากฏว่าบัดนี้ภาพมัน ตัวนั้นมันเสียไปครับ มันตัดไปแต่บัดนี้มันมา เห็นคล้ายๆว่าผมนั่นคล้ายๆคือยังว่าไปโผล่อยู่บ้านปู่ปู่กับย่านี่ คล้ายๆนะครับเนาะคล้ายๆเพราะว่า แต่บัดนี้ คล้ายๆว่าไป อยู่นำบ้านปู่บ้านย่าบัดก็เลย ย่างไป ว่าสิไปหาอ่า พี่น้องนะครับบัดนี้ปรากฏว่าเห็นเห็นคนที่ว่าเพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะ แต่หันในความจริงเนาะเพิ่นเพิ่นเสียไปแล้ว บาดนี้เพิ่นก็เลยย่างมาเพิ่นเพิ่นบอกว่า เพิ่นก็มาบอกเลขนะครับ เพิ่นก็มาบอกเลขก็คือ หกห้าศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นย่างมาบอกเลขหกห้าศูนย์พอหกห้าศูนย์แล้ว บาดนี้ผมก็เลยว่าสิย่างอ้อมไปข้างบ้านว่าสิไปเข้าบ้านเพราะว่าเข้าหน้าบ้านบ่ได้เนาะเพราะว่า อันเพิ่นล็อกหน้าบ้านไว้ ก็เลยว่าสิอ้อมไปหลังบ้านว่าเข้าไปหา บาดนี้พอพอว่าสิย่างอ้อมเข้าไปนะครับ ก็เลยนะครับผู้เมื่อโตเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยหลังจากตื่นน่ะล่ะก็เลยมาคิดว่าเอ้า คนที่ว่าเพิ่นมาบอกนั่นเพิ่นเสียไปตั้งแต่โดนละตัวนะครับจังไดนี่ไปคือไปฝันเห็นเพิ่นฝันไปพ้อเพิ่นนะครับเนาะแล้วก็เพิ่นก็เลยมาบอกเลขก็คือ หกห้าศูนย์นะครับผมผมก็เลยคิดว่ารอบนี้เนาะถือว่าโค้งสุดท้ายก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันเนาะมื้ออื่นก็เป็นมื้อหวยออกสำหรับนะครับตัวเลขแนวทางแล้วก็สำหรับตัวเลขที่แปลนะครับเนาะแปลนั่นก็คือนะครับเด็กน้อยนั่นมันก็เป็นหนึ่งเนาะบาดนี้ขี้ติดมือบาดนี้มือนี่ก็เป็นห้าขี้มันก็ติดมือนั่นขี้มันก็เป็นหกนะครับเนาะผมนั่นตีเป็นหกก็เลยได้มาอีก ก็คือสำหรับตัวตัวจีเลขตัวจิตีเนาะก็คือหนึ่งห้าหก นะครับผมสำหรับในรอบนี้ก็คือนะครับเอามาฝากถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับสรุปกันอีกเทีนึงนะครับเนาะสำหรับ ตัวเลขที่ว่าตีนะครับเนาะก็คือหนึ่ง ห้าหกนะครับผมหนึ่งห้าหก นะครับผมก็ถือว่า ได้มาถือว่าได้มาส้นกันเลยนะครับสำหรับ ตัวที่ว่าผีเพิ่นมาบอกก็คือหก ห้าศูนย์นะครับผมหกห้าศูนย์แล้วก็สำหรับเลขหกกับ เลขเก้าก็เลยอย่าลืมปิ่นหัวนะครับอาจจะเป็นหนึ่ง ห้าเก้าหรือว่า แล้วก็เก้าห้าศูนย์ นะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเลข รอบนี้นะครับห้าศูนย์นี่ก็ถือว่าได้ไปชนกันกับโค้งแรก ที่ว่า พระมาเขียนให้นะครับเนาะแต่สำหรับผู้ใดท่านที่เขาไปเบิ่งนะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับเนาะสำหรับโค้งแรกช่างนุปล่อยไปตั้งแต่หลังหวยออกนะครับเนาะหลังหวยออกช่างนุก็ได้ปล่อยเลยเพราะว่า ฝันนะครับฝันนะครับว่าเห็นหลวงปู่เพิ่นมาเขียนเลขให้นะครับแต่สำหรับรอบนี้ก็ถือว่า มีคนมากระซิบหรือว่ามีผีเนาะเพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นมากระซิบบอกนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันและก็สำหรับตัวเลขที่ว่า ฝันเห็นเด็กน้อยแล้วก็ฝันว่ามือนั่นนะครับเด็กน้อยขี่ขี่กันเต็มมือ มันก็ได้มาส้นกันนะครับสำหรับใน รอบนี้นะครับถือว่าได้เป็นตัวเดียวกันเนาะห้าหกหรือว่าหกห้านะครับผมสำหรับในมื้อนี้นะครับก็เอามาฝากถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย กับมื้อนี้ครับ บรรยากาศดีๆนะครับแดดออกนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า นะครับหลายหม่องหลายบอนนะครับในช่วง ภาคอีสานก็ว่าได้นะครับเนาะในช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าฤดูแล้วก็สำหรับในเขตของพื้นที่นะครับ คน เขมรเนาะตอนนี้เพิ่นก็แซนนนตานะครับเนาะเพิ่นก็สิเริ่มเป็นศาสตร์เขมรบัดนี้หลายคนหลายท่านมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะสำหรับมื้อวานนี่ก็ถือว่าเป็นวันโกน มื้อวันโกนนะครับช่างนุก็ได้ฝันสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพระเนาะวันพระที่สิบห้านะครับผมสำหรับพรุ่งนี้ก็วันที่สิบหกก็คือ วันหวยออกนะครับเนาะผู้ใดเข้ามารับชมแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนะครับผมได้สานต่อเรื่องราวความฝันดีๆเอามาฝากท่านผู้ชมสู่ผู้สุคนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ส่องน้ำแนกันแล้วกันนะครับผมสำหรับผู้ใดฝันแนวนี้นะครับฝันเห็นขี่หรือว่าได้บายขี่หรือว่าประมาณนี้นะครับเนาะกับเรื่องราวความฝันทั้งสี่ ตีเป็นตัวใดเพิ่มเติมก็สามารถบอกช่างนุได้นะครับเนาะแต่สำหรับขี้เนาะหรือว่าอุจจาระนั้น ช่างนุนั่นตีเป็นเลขหกนะครับเนาะหรือว่าท่านผู้ชมได้รับชมแล้วตีเป็นตัวใด ก็เอามาจับคู่ให้ช่างนุแน่นะครับแต่สำหรับรอบนี้ก็คือถ้าว่าสองตัวหลักๆเนาะเด็กหน่อยก็หนึ่ง นะครับเด็กเด็กก็หนึ่งแล้วก็สำหรับมือนี่มันติดขี่มือก็เป็นหานะครับเนาะหานิ้ว ก็เอามาฝากเนาะหรือว่าเอาตัวใดมาใส่นะครับแทนเลขหกแต่ช่างนุตีก็คือขี่หนึ่งหรือว่าอุจจาระนั่น เป็นเลขหกนะครับพี่น้องสุภูสุคนได้รับชมแล้วตีเป็นตัวใดก็สามารถ คอมเมนต์บอกช่างนุได้นะครับผมช่างนุก็สิปักหมุดเป็นที่ว่าเป็นตัวเลขเพิ่มเติมเนาะจากท่านผู้ชมทุกท่านซอยตีนะครับซอยเบิงซอยตีให้นะครับสำหรับมื้อนี้กศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ